ล่าสุดเอกสารลับของไทยหลุดไปอยู่ในเทเลแกรมของเขมรเฉยเลย และทางนู้นก็เอาไปทำ I.O. โจมตีเราเต็มสูบ ไหนจะเรื่องทหารเราส่ง F-16 ไปบอมฐานมันจนกระจุยกระจาย ส่วนไอ้พ่องตระกูลฮุนตอนนี้ดูเหมือนจะถึงทางตัน กบดานเงียบไม่กล้าออกนอกประเทศ กลัวจนตัวสั่น สภาพเหมือนตะเกียงน้ำมันใกล้หมด ที่พยายามจะสว่างครั้งสุดท้ายก่อนจะดับไปเอง
ฟังแล้วก็น่าติดตามมาก
คือเรื่องมันเริ่มจากเอกสารลับฝั่งเรานี่แหละ มีคนไปเจอว่ามันไปโผล่ในกลุ่มเทเลแกรมของกัมพูชา เนื้อหาข้างในมันเป็นเรื่องข้อกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการจัดการพวกผู้นำหรือนักการเมืองในภาวะสงคราม ซึ่งจริง ๆ ตามหลักมันก็ทำได้ ถ้าคนพวกนั้นเป็นคนสั่งการรบ แต่คนโทโทมารีของฝั่งกัมพูชา ดันเอาไปแปลเป็นเขมรแล้วเอามาใช้ปั่นหัวคนของเขา หาว่าไทยจะไปแทรกแซงการเมืองบ้านเขาซะงั้น นี่มันคือการจารกรรมข้อมูลชัดๆ แล้วเอามาทำ I.O. เพื่อจะบอกว่าระบอบฮุนเซนยังสู้ไหว ทั้งที่จริง ๆ แล้วข้างในสั่นคลอนจะแย่
แสดงว่าข้างในเขากำลังแย่จริง ๆ
แย่สิ แย่จนต้องหันมาโจมตีทางไซเบอร์เราหนักขึ้น 5 เท่า โดยเฉพาะช่อง 5 ที่เราปรับปรุงการสื่อสารใหม่ พอเราพูดความจริงเข้าหน่อย พวกนี้ก็อยู่ไม่สุข รีบส่งคนมาแฮ็กมาป่วนทันที แต่นั่นมันยิ่งสะท้อนว่าพวกนั้นเสียประโยชน์จากข้อมูลที่เรานำเสนอ ยิ่งดิ้นยิ่งเห็นพิรุธ แล้วดูสภาพสมเด็จฮุนเซนตอนนี้สิ ครองอำนาจมาตั้ง 40 กว่าปี แต่ตอนนี้กลับต้องไปกบดานอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไม่กล้าโผล่หัวออกนอกประเทศเลยสักนิด เพราะรู้ตัวว่าภัยคุกคามรอบด้านมันรัดตัวเข้ามาทุกที
ถึงขั้นไม่กล้าออกนอกประเทศเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ตอนนี้ประเมินกันว่าฮุนเซนอาจจะต้องเลือกทางรอดแบบยอมลงจากอำนาจ แต่ขอให้ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเปิดทางให้ลูกหลานตัวเองได้สู้ต่อ ดีกว่าจะปล่อยให้ระบอบทั้งหมดมันล่มสลายไปกับมือตัวเอง สภาพมันคืออาการคนเข้าตาจนน่ะ พอทำอะไรไม่ได้ก็เริ่มใช้ความรุนแรง อย่างการยิงปืนคอนมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนที่สระแก้วบ้านเราเนี่ย มันคือการแสดงออกของคนหมดทางสู้ พยายามจะดึงมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซง เพราะตัวเองเริ่มคุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้ว
แบบนี้ทางทหารเราได้เปรียบกว่าเยอะเลย
ได้เปรียบแบบเห็นเห็นเลย ทหารกัมพูชาตอนนี้ถอยออกจากแนวหน้าเดิมไปหมดแล้วทำให้ไทยเราครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบกว่า แต่เราก็ประมาทไม่ได้ เพราะพวกนี้เขามีแผนสกปรก ชอบรวมกำลังกันจุดเดียว เพื่อแอบเข้ามาโจมตีแนวหลังเรา หวังจะสร้างภาพความเสียหายเอาไปปั่นกระแสในประเทศตัวเอง ว่าเขาเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทหารไทยเราก็รู้ทัน เตรียมพร้อมสวนกลับชนิดที่ว่า ถ้ากล้าแหย่ราก็ต้องเจ็บหนักกลับไปแน่นอน
แล้วเห็นว่ามีเรื่องทำลายเขื่อนอะไรนั่นด้วย
ไอเรื่องทำลายเขื่อนที่สร้างล้ำเข้ามาในทะเลเนี่ยนะ เห็นแล้วก็ขำก็ขำไม่ออก มันแสดงถึงความไม่จริงใจแบบสุดๆ รับปากว่าจะเอาออก แต่ดันเอารถแบ็คโฮไปแค่คันเดียว แล้วไปเริ่มขุดจากตรงกลางเขื่อน คิดดูดิ พอขุดตรงกลางออก แล้วไอ้ส่วนที่เหลือมันจะเอาออกยังไง รถจะวิ่งไปจุดอื่นได้ยังไง มันคือการแสดงละครตบตาชัดๆ ทำเหมือนจะทำแต่จริง ๆ คือไม่ทำ นี่แหละนิสัยเดิมๆของพวกเขมรที่ไม่เคยเปลี่ยน
นิสัยแบบนี้นี่เองถึงได้มีปัญหาตลอด
ใช่ แล้วดูสถานการณ์ที่แนวรบเข้าพระวิหารนะ ตรงนั้นดุเดือดมาก กองทัพไทยเราไม่ปล่อยไว้แน่ๆ ส่งเครื่องบิน F-16 ขึ้นไปถล่มฐานที่มั่นกัมพูชาด้วยระเบิดหนักๆถึง 6 ลูก จนฐานพวกนั้นแตกกระจายไม่มีชิ้นดี แต่ฝั่งโน้นเขาก็แสบนะ ระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 กับปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ไทยเราหลายรอบ กระสุนไปตกใส่พวกอาคารบริการนักท่องเที่ยว กับจุดชมวิวผามออีแดงจนพังเสียหาย ตลาดสินค้าชุมชนชาวบ้านเราก็โดนไปด้วย
แย่มากที่ทำกับพลเรือนแบบนี้
พวกนี้เขาไม่สนหรอก แต่ที่สะใจคือตรงสมรภูมิช่องอันม้า ทหารไทยเรากวาดล้างจนยึดคืนพื้นที่ได้เกือบ 100%พวกทหารกัมพูชาหนีกันกระเจิง ทิ้งมอเตอร์ไซค์ทิ้งเงินทิ้งอาวุธไว้เพียบ วิ่งหนีป่าราบไปเลย ส่วนที่เนิน 350 เราก็คุมพื้นที่ได้แล้ว แต่มันจะไปช้าหน่อยเพราะพวกเขมรมันขี้ขลาด วางทุ่นระเบิดกับระเบิดแสวงเครื่องซ่อนไว้ใต้ดินเต็มไปหมดทำให้ทหารเราต้องระวังกั้วเป็นพิเศษ
ต้องระวังเรื่องกับระเบิดจริง ๆ
ใช่ แล้วไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะ ที่ภูมะเขือพรานหิน 8 ก้อน หรือห้วยตามาเรีย ก็มีการปะทะกันตลอด ฝั่งเราใช้โดรนทิ้งระเบิด แล้วก็ใช้ปืนใหญ่ยิงตัดเส้นทางส่งเสบียงพวกมันจนไปต่อไม่เป็น จะมีก็แค่ตรงเนิน 754 หรือช่องบกที่พวกเขมรเขายังได้เปรียบอยู่หน่อย เพราะเขามีถนนเข้าถึงพื้นที่ได้ง่ายกว่าเรา แต่เชื่อเถอะว่าอีกไม่นานเราก็น่าจะจัดการได้หมด
แล้วทางด้านตะวันออกล่ะเป็นยังไงบ้าง
ตรงกองทัพข้างหนึ่งก็เดือดไม่แพ้กันนะ มีช่วงหนึ่งที่เราต้องเสียน้ำตาเพราะที่บ้านหนองจาน ทหารเราถูกลอบซุ่มโจมตีขณะออกลาดตระเวนทำให้มีวีรบุรุษทหารไทยเสียชีวิตไป1นาย และบาดเจ็บอีก 4 นาย นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพราะความเจ้าเล่ห์ของพวกนั้น แต่เราก็เอาคืนหนักนะ กองกำลังบูรพาบุกถล่มฐานในปอยเปต2แห่ง ซึ่งไอ้ที่ตรงนั้นน่ะเดิมทีมันเป็นตึกของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับพวกสแกมเมอร์ที่มาอาศัยแผ่นดินเขมรหากิน แต่หลังประกัมพูชาดัดแปลงเอามาทำเป็นฐานทหาร และคลังเก็บอาวุธเฉยเลย
พวกสแกมเมอร์นี่เองที่กลายเป็นที่พักทหาร
ถูกต้อง มันเกี่ยวกันไปหมด ทั้งเรื่องผิดกฎหมายและเรื่องทหาร แต่สรุปคือไทยเรารุกคืบยึดจุดสำคัญคืนมาได้เกือบหมดแล้ว โดยเฉพาะที่ตราดนี่คือคุมพื้นที่ได้ 100%ฝั่งเขมรถอยร่นไม่เป็นขบวน ภาพรวมตอนนี้คือไทยเราใช้แผนเชิงรุกแบบมืออาชีพ ในขณะที่ฝั่งโน้นใช้แต่เล่ห์เหลี่ยม ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่พื้นที่ท่องเที่ยว แล้ววางระเบิดทิ้งไว้เหมือนคนพาลที่สู้ไม่ได้ แล้วพยายามจะทำลายทุกอย่างรอบตัว
เหมือนคนเล่นเกมแพ้แล้วพาลจริง ๆ
มันคือเกมกระดานที่มีกับดักซ่อนอยู่ใต้ช่องเดินนั่นแหละ แม้ทหารไทยจะรุกคืบไม่เยอะ แต่ต้องเดินหมากระวังตัวสุดๆ เพราะกับดักที่มองไม่เห็นมันเยอะเหลือเกิน แต่อย่างที่บอกไป สภาวะของระบอบฮุนเซนตอนนี้มันคือตะเกียงที่น้ำมันใกล้หมด พยายามจะเร่งไฟสู้ตาย แต่มันก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนจะดับลง ซึ่งนี่ถือเป็นโอกาสทองของประชาชนกัมพูชาเลยนะ ที่จะร่วมมือกันโค่นระบอบเดิมทิ้งซะ เพื่อเอาประเทศกลับมาเป็นของประชาชนจริงๆ ไม่ใช่โดนตระกูลเดียวครอบงำมาตั้ง 40 ทศวรรษแบบนี้
เป็นบทวิเคราะห์ที่เห็นภาพชัดเจนมาก
วิเคราะห์แบบคนไทยด้วยกันเลยคือ เราต้องสนับสนุนทหารไทยที่ทำงานหนักเพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา แล้วต้องรู้เท่าทันไอ้พวก IO Fake News จากฝั่งโน้น ที่พยายามจะปั่นหัวคนในประเทศเขา และคนในโซเชียลบ้านเราด้วย ความจริงใจไม่มีอยู่จริงในกลุ่มผู้นำเขมรชุดนี้ ดูอย่างเรื่องแบ็คโฮคันเดียวนั่นสิ ชัดเจนที่สุดแล้วว่าคนพวกนี้เชื่อถือไม่ได้เลย
ชัดเจนที่สุดแล้ว
สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนที่อยู่แนวหน้า พวกเราทางนี้จะคอยส่งแรงใจ และช่วยกันแชร์ข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้ใครมาเอาเปรียบประเทศเราได้ ใครที่เห็นด้วยและอยากติดตามข่าวสารเจาะลึกแบบนี้ต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญในครั้งต่อไป เราสองคนแมนและแพรวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ